ครับพวกเราสี่โพธิ์ดำ สวัสดีครับผมดอนครับ
สวัสดีครับผมกันนภัทรครับ
สวัสดีค่ะแก้มวิชญานีค่ะ
สวัสดีครับผมตั้ม WARAWUT ครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่อยู่ทั่วประเทศ สวัสดีคุณผู้ชมที่อยู่ที่นี่ และคณะกรรมการทั้ง3ท่านด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีปาเต้นะครับ สวัสดีพี่ลูกเกดด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็พี่อ๊อฟปองศักดิ์คนรักเก่าของผมนะครับผม
ที่รักเก่า
พี่บอกเลยว่าพี่ยังจำรสจูบของกันได้
อ๋อที่บอกว่าคนรักเก่าอ๋อใช่เขาจูบกันเขาจูบกัน
วันนี้เคยมีความสัมพันธ์กันนิดหน่อย ครับถ้าคุณผู้ชม
ไม่นิดหน่อยนะกัน วันนั้นพี่เปียกไปทั้งปากเลยนะ
รู้ไหมว่าก่อนที่พี่ออฟจะแลกไลน์กับพี่กันนั้นเขาแลกลิ้นกันก่อน
กำลังจะถามพอดีเลยว่ามีลิ้นพันกันด้วยป่ะ
คือฉากนั้นเป็นฉากที่ต้องวิ่งเข้ามาปุ๊บใช่ไหมฮะแล้วก็การเอาลิ้นมาก่อนเลย บอกว่าพี่พยายามจะห้ามกันแล้วกันอย่าเอาลิ้นออกมาอย่าเอาลิ้นออกมา พี่ห้ามใจไม่ได้จริงๆพี่เกด
พี่สงสารน้องมากเลยนะ
พี่ออฟ
น้องนี้หรือน้องนั้นครับ
เอาอย่างนี้พี่เกดอาจจะยังไม่ได้ดูช็อตนี้รวมถึงคุณผู้ชมหลายๆคนอาจจะไม่ได้ดูช็อตนี้
ใช่ ถูกต้อง
ใช่ค่ะ
เข้าไปใน YouTube ครับผมแค่คุณพิมพ์ว่ากันออฟมาเป็นร้อยคลิปครับ เรียงกันมาเลยครับ
มีเยอะมากนะครับไม่รู้กี่งานต่อกี่งาน
นี่คือในรายการสี่โพธิ์ดำ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ที่พี่ออฟไปออกมานะครับผม
ก็ วันนี้ต้องบอกว่ารู้สึกตื่นเต้นมากนะที่มีโอกาสมาเยือนเวทีเดอะสตาร์ครั้งหนึ่งแล้วก็จะบอกว่า
ครับ
คิดถึงบรรยากาศเก่าๆแบบนี้นะครับคิดถึงแฟนๆเดอะสตาร์ทุกคนคิดถึงบรรยากาศที่ได้มาอยู่ในครอบครัวนี้เหมือนกันครับผมแล้วก็วันนี้เนื่องจากที่พวกเราก็ห่างจากบ้านหลังนี้ไปนานนะ
ครับ
ค่ะ
ครับแต่ละคนก็ได้ไปเจอเรื่องราวต่างๆมากมายวันนี้ก็จะขอเล่าสู่กันฟังกับทุกคนนะครับ ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื้นตันเกินอธิบาย
นึกถึงคำคำนั้นทุกครั้งที่ห่างกันไป เหมือนมันเป็นโยงใยที่ส่งถึงกัน
ไม่ว่าเราจะโชคดีหรือบางทีที่ร้องไห้ แต่คงเส้นใจจะฟัง รู้ว่าในชีวิตก็จะเคย ฝัน ฝันไม่เคย มีวันที่เจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกายไม่เหมือนไม่มีไม่เห็นใคร ใจฉันยังมีเธอ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวหม่น ขอเพียงใครสักคนห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอพร้อมไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง ฝากดวงใจ ให้กันไว้ก่อนเพื่อเราจะต้องห่างเหินไป หรือว่าเรา ลำบากอยู่หนใด เรายังคงคิดถึงกันคิดถึงกัน คนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะคนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังขาดอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืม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  ดูสีโพธิ์ดำ
อยู่ไหนนะ
จะได้ดูหรือเปล่าเนาะ
ต้องได้ดูสิ เดี๋ยวจบ The Star 12เราก็จะได้ดูกันแล้วไง
แต่อย่าลืมนะครับว่า
เธอยังมีฉัน อยู่ทั้งคน ครับ
โอ้เดี๋ยวนี้มุกเยอะมาก
มุกเยอะแพรว
แพรวพราว
ขอบอกเลยนะฮะนี่แค่ออเดิร์ฟเท่านั้น
ครับ
ของจริงรอคุณอยู่ช่วงหน้าสักครู่เดียวในเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว
อารมณ์ค้างกรีดต่อได้นะครับอารมณ์ค้างกรีดต่อได้
ก็บอกแล้วว่านี่แค่น้ำจิ้ม